ที่มันตีใส่แม่อีเนี่ย
สวนบ้านมีนบุรีนะครับโอ้ยต้นอะไรสักอย่างต้นเบลอเลย ให้ขโมยไปปลูกที่คอนโดสักต้นเดียวมั้ง นี่เล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวดึงไปเดี๋ยวดึงไป ไม่รู้มันจะโตได้เท่าไหร่ นี่ฟอกอากาศ โอ้ยนี่มะนาวมะนาว ลูกดกด้วย สวนกล้วย ข้างในก็เป็นมันสำปะหลัง อุ้ยเพียบเลย เอามาจากไหนกันเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะแยะเยอะแยะ ไม่ได้กลับมีนบุรีนานนะครับ แหมอัปเดตเพียบเลย <laughs> ต้นไม้ ส่วนต้นกล้วยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ต้นที่มีกระถางมานี่มาใหม่เยอะนะ อุ้ย เฮ้ยขนุนขนุน โอ้ยโอ้ย โอ้ยข้างบนลูกเบ้อเร่อเลย ก็ลกหน่อย เดี๋ยวหา ต้นกวนอิมก่อน ครั้งก่อนมาต้นกวนอิมอยู่แถวๆนี้แหละ เห็นปลายปลายหายไปไหนแล้วไม่รู้ อ่านี่เจอแล้วกวนอิมนี่ กวนอิมจะไปปลูกในห้องนอนที่คอนโด อ่านี่ก็มีต้นเล็ก อันนี้ก็มีกวนอิม สับปะรดนี่ก็จะมีอย่างเงี้ย เพียบเลยนะเนี่ยนะ เป็นหย่อมๆมันหลุมระเบิด สะเดาสะเดา มะพร้าว อ๋อแล้วก็ต้นหมากมะพร้าวติดกัน ต้นไผ่หน้าหลังบ้านต้นไผ่หลังบ้านอยู่ตรงนู้นนะมีกล้วยด้วย อันนั้นมะปรางหรือว่าอะไรสักอย่าง ไอ้มันสำปะหลัง ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ในการจัดวางต้นไม้นะฮะ ปลูกตามมีตามเกิด ว่านหางจระเข้ อันนี้ อันนี้ก็ อะไรนะตระกูลอะไรสีม่วงอ่ะจำไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปสักต้นดีกว่า เพียบเลย อันนี้ใบเตย ประมาณนี้ครับประมาณนี้